พร้อมแล้วยังที่จะสะกดจิต
พร้อมแล้วครับ
พร้อม ทำใจให้สบายนะฮะนึกว่าคุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางชายทะเล เสียงคลื่นกำลังซัดเข้ามา จิตใจเริ่มจะเคลิบเคลิ้ม ยกมือขึ้น สองมือ นี่จิตใจออกมาจากร่างแล้วเดี๋ยวมาดู ผมจะทายว่าเขา ชอบ อะไรนะฮะพอแล้วสะกดจิตเรียบร้อยแล้วนะฮะ หมุนรอบๆอย่ากระพริบสายตาครับสำหรับการแสดงชุดนี้ ในถุงใบนี้นะครับผมมีตัวเลขอยู่100 เบอร์ คุณอาจจะไม่เชื่อ เราจะให้เขาหยิบตัวอย่างมาก่อนสัก3 เบอร์หยิบตัวอย่าง3 เบอร์ก่อนนะครับ หยิบตัวอย่างคุณล้วงเลยนะไม่ทันได้บอกเลยนะฮะ ไปพรูปเลยนะ พร้อมไหมยัง
พร้อมครับ
พร้อมหยิบ3 เบอร์ตัวอย่างไม่เอาจริงแต่เป็นการหยิบตัวอย่าง3 เบอร์โชว์ไว้เลยนะครับเลขอะไร พร้อม โชว์ท่านผู้ชมดูครับว่าคุณหยิบเลขอะไรมาบ้าง มี จับซะน่าเกลียดเลยนะฮะ48 44 แล้วก็37นะฮะกล้องกรุณาโค้ดให้ดูด้วยนะครับเห็นว่าการหยิบแต่ละครั้งนี้จะได้เบอร์แบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับกรุณาใส่ลงไปใหม่นะฮะ สักครู่เห็นผมสะกดจิตเขาแล้วตอนนี้ผมจะทำนาย ท่านผู้ชมเห็นหมดแต่เขาไม่เห็น เลขนี้เขาจะหยิบต่อไปจะต้องเป็นเลขนี้ นะฮะอย่าพูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะตรงกันหรือไม่ เขียนไว้ล่วงหน้านะครับ นี่คือคำทำนายพร้อมแล้วยัง นะฮะหยิบ1เบอร์นะครับ กำให้แน่นนะครับเบอร์เดียวอย่ามองในถุงนะฮะกำให้แน่น นี่คือคำทำนายของผม ยิ้มเป็นหรือเปล่าครับนี่ยิ้มยิ้มบ้างได้ไหม หยิบมาเบอร์อะไรลองดูสิครับผมไม่ดู นะฮะหยิบมาแล้วเบอร์อะไรครับ
2ครับ เบอร์2
เบอร์2เบอร์2นะฮะ ตรงกันนะครับรู้ได้อย่างไรนะฮะ เบอร์2นะครับเลขเป็นร้อยเลขแต่เขาหยิบมานะครับเบอร์ที่ผมนะครับเขียนเอาไว้นะครับข้องวดนี้ไปวิ่ง2เลยนะฮะ แทงกันให้จมกันเลยนะฮะ เบอร์2เห็นไหมตรงกันไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
อยากรู้ว่ามาเรียนมายากลนะฮะฟิลิปจะสอนให้เดี๋ยวคุณไปหลังเวทีผมจะสอนให้นะฮะสำหรับการแสดงนะครับเรามีของที่ระลึกมอบให้เช่นเคยนะครับจากการแสดงนะฮะ นั่นก็คือหม้อหุงข้าวซึ่งได้เตรียมไว้ทุกไฟนะฮะ ซึ่งเรามอบให้แขกผู้มีเกียรติเป็นประจำนะฮะรับไปเลย นี่ตรงนี้งกจริงๆเลยนะ หม้ออลูมิเนียมก็เอาเลย